ทีมชาติไทยนะครับก็ลงซ้อมต่อเนื่องก่อนที่จะเจอกับเติร์กเมนิสถานส่วนความมั่นใจนักเตะนะครับก็เต็มร้อยถึงจะเจอกับสนามหญ้าเทียมสองพี่น้องฟานดี้นะครับก็ถูกปล่อยยืมตัวให้กับทีมในไทยลีกหนึ่งส่วนทางบุรีรัมย์นะครับก็มีข่าวดีหลังจากได้ตัวทางบาวเออร์นะครับตัวตายตัวแทนของทางด้านดิออนคูส่วนบิสโซลี่นะครับก็ต่อสัญญาใหม่กับทางบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแปดทีมไทยลีกนะครับก็ได้ขับ licensing จาก เอ เอฟ ซี เพื่อจะลงเตะในสโมสรในฤดูกาลหน้า สวัสดีผู้ติดตามทุกคนแล้วก็เพื่อนๆที่รักฟุตบอลทั้งหลายนะครับวันนี้แอดจะมา spoil ข่าวเล่าเรื่องอะไรกันบ้างไปชมกันเลยเรื่องแรกเลยนะครับมาอัปเดตต่อจากเมื่อวานนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยเนี่ยเดินทางเป็นเวลาเจ็ดชั่วโมงส่วนระยะทางเนี่ยก็ประมาณ ห้าพัน กิโลหลังจากนั้นนะครับนักเตะทีมชาติไทยสตาฟโค้ชก็เข้าโรงแรมเอาของไปเก็บแล้วก็ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับทีมชาติไทยก็ลงซ้อมทันทีโดยการซ้อมครั้งนี้นะครับหลักๆก็จะเป็นการลงยืดเหยียดร่างกายนะครับก่อนจะเล่นลิงชิงบอลปิดท้ายด้วยการยืนตำแหน่งโดยอิชิก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก่อนการฝึกซ้อมนะครับก็มี ทางด้านอิเดฟานดอลเลาะนะครับแบ็กซ้ายของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็พูดนะครับก่อนการซ้อมในครั้งนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ทีมชาติไทยจะลงแข่งเติร์กเมนิสถานในวันที่สิบโดยเจ้าตัวนะครับก็พูดถึงว่าการเดินทางนะครับค่อนข้างที่จะนานพอสมควรทำให้มีอาการเหนื่อยล้าบ้างส่วนตัวมองว่าสภาพอากาศไม่ได้แตกต่างจากประเทศไทยมากมายส่วนเรื่องอาหารหลังจากได้ลองมือแรกนะครับก็พอจะกินได้เกมที่เราจะพบกับเติร์กเมนิสถานผมมองว่าอย่างน้อยเราต้องเก็บสามแต้มให้ได้ก่อนหรือจะต้องกลับบ้านโดยที่ไม่ต้องแพ้ส่วนสภาพสนามอาจจะดีในระดับหนึ่งทุกคนพยายามปรับตัวให้เร็วที่สุดเราได้ซ้อมสนามหญ้าเทียมบ้างแล้วส่วนตัวคิดว่าการกะจังหวะการตกของฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะยากต้องจับบอลหลายจังหวะสุดท้ายก็ต้องฝากแฟนแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนให้กำลังใจพวกเราด้วยทางอิเดฟานดอลเลาะนะครับก็พูดกับนักข่าวประมาณนี้ส่วนทางด้านคณะคำยกนะครับมิดฟิลด์จากเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็เผยว่าเราต้องเตรียมพร้อมร่างกายให้ดีฟื้นฟูสภาพร่างกายให้เพียงพอเพราะการเดินทางเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลการเล่นบอลกับพื้นหญ้าเทียมเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยากเพราะทั้งแข็งแล้วก็เป็นหญ้าที่เราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ส่วนสภาพอากาศก็ไม่ได้แตกต่างจากประเทศไทยมากมายการเจอกับเติร์กเมนิสถานเราจะต้องไม่ประมาทคู่แข่งและเราก็ต้องพยายามเล่นอย่างเต็มที่ทุกนัดที่ลงสนามโดยโค้ชอิชิก็เน้นย้ำในเรื่องของเทคนิคเราจะต้องเล่นให้ได้ตามแผนเป้าหมายส่วนตัวอยากจะเก็บชัยชนะให้ได้เพราะเดินทางมาเหนื่อยแล้วก็ไกลด้วยทางคณะคำยกก็พูดก่อนที่จะลงซ้อมกับทีมชาติไทยส่วนสุพนันนะครับก็พูดประมาณนี้นะครับพวกเราก็เตรียมพร้อมกันมาอย่างดีศึกษาคู่แข่งกันมาอย่างดีสำหรับความพร้อมก็พร้อมเต็มที่ครับส่วนสภาพอากาศผมคิดว่าอากาศดีนะครับแต่เรื่องสนามก็จะต้องปรับปรุงแล้วก็ต้องพยายามปรับจังหวะการเล่นนิดนึงเวลาซ้อมเพราะว่าเป็นหญ้าเทียมที่เราไม่ค่อยคุ้นชินทางด้านนักเตะของเติร์กเมนิสถานมีรูปร่างที่สูงใหญ่แล้วก็มีความเร็วผมก็ไม่ค่อยกังวลอะไร เรารู้อยู่แล้วว่าพวกเรามีอะไรดีมีศักยภาพขนาดไหนส่วนตัวผมเองผมคิดว่าเตรียมพร้อมมาดีครับการมาเยือนเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วครับซึ่งพวกเราก็จะต้องเตรียมรับมือให้ดีพยายามมีสมาธิตลอดเป้าหมายของเราแน่นอนครับต้องเป็นสามคะแนนเพื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไปเราต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นสำหรับสุพนันก็พูดประมาณนี้นะครับส่วนบรรยากาศนะครับเนี่ยครับก็ตามรูปนี้เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการฝึกซ้อมเบาๆยืดเหยียดร่างกายนะครับแล้วก็การปรับตัวให้เข้าสู่สภาพไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศภาพสนามแต่ว่าในส่วนของสนามหญ้าเทียมเนี่ยแอดก็ค่อนข้างที่จะหนักใจเหมือนกันถ้าไทยเราไปเจอกับเติร์กเมนิสถานเพราะว่าตั้งแต่ดูมาเนี่ยหลักๆแล้วพอเจอหญ้าเทียมเนี่ยใจมันแป้วๆเนาะถ้าจะชนะก็ชนะไม่ขาดเอาตรงๆเลยแต่กลัวว่าจะเสมอแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรกับการที่จะเสมอเนาะส่วนทางด้านช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับก็ลงซ้อมต่อเนื่องนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ สนามฝึกซ้อม บี จี ที ซี สาม นะครับฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก็ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะพบกับทาง ยู เอ อี ยู จะพบกับ ยู เอ อี ในวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับโดยการฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับทาคายุกิ นิชิกายะนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นก็เน้นไปที่แท็กติกในส่วนของเกมรุกการเข้าทำประตูนะครับแล้วก็การยืนตำแหน่งซึ่งก็ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งในการฝึกซ้อมวันนี้นะครับสำหรับช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ก็ยังซ้อมต่อนะครับส่วนหัวข้อฝึกซ้อมในวันนี้ก็เน้นเกมรุกเพื่อจะเจอกับ ยู เอ อี เผยรายชื่อทีมในไทยนะครับที่ผ่าน Club Licensing นะครับสามารถแข่งขันระดับทวีปได้ในซีซั่นหน้าสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียประกาศรายชื่อสโมสรที่ผ่านการรับรอง เอ เอฟ ซี Club Licensing สามารถเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลสโมสรระดับทวีปได้ในฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก โดยมี แปด ทีมของไทยลีกมีตามนี้นะครับก็คือ หนึ่ง ทูแบงคอกยูไนเต็ด สอง บี จี ปทุมยูไนเต็ด สาม บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สี่ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ห้า ชลบุรี เอฟ ซี หก เมืองทองยูไนเต็ด เจ็ด การท่าเรือแล้วก็ทีมสุดท้ายนะครับราชบุรี เอฟ ซี บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็ปล่อยยืมตัวทางอิกซานฟานดี้กองหน้าสิงคโปร์วัย ยี่สิบหก ปีให้กับราชบุรี หนึ่ง ฤดูกาลนะครับโดยทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็ประกาศปล่อยตัวทางอิกซานฟานดี้นะครับย้ายไปร่วมทีมทางราชบุรี เอฟ ซี ด้วยการยืมตัว หนึ่ง ฤดูกาลโดยแข้งดีกรีทีมชาติสิงคโปร์นะครับวัย ยี่สิบหก ปีย้ายมาร่วมกับทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลกสองนะครับลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมดนะครับ แปดสิบแปด นัดรวมทุกรายการยิงไปถึง สี่สิบ ประตูกับ สาม แอสซิสต์อิกซานฟานดี้นะครับก็ถือเป็นนักเตะรายที่ สาม ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่ได้ทำการปล่อยตัวให้กับคู่แข่งร่วมลีกด้วยสัญญายืมตัวซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็ปล่อยทางอีฮานฟานดี้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปเหมือนกันนะครับโดยการยืมตัว หนึ่ง ฤดูกาลเหมือนกันแอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยกองหน้าเขาเป็นอะไรเนาะสังเกตดูไหมคือไม่ว่าใครจะมาเป็นกองหน้า บี จี เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจ็บทุกคนเลยแล้วก็ฟอร์มตกแล้วก็ล่าสุดเนี่ยครับสองคนนี้ก็ย้ายออกส่วนก่อนหน้านี้ลาเนลก็รู้สึกว่าจะเจ็บธีรศิลป์ก็เจ็บก็กองหน้าอีกคนหนึ่งที่เป็นกองหน้าของ อุซเบกิสถานแอดจำไม่ได้แล้วอันนั้นก็คือเจ็บเหมือนกันสงสัยจะมีอาถรรพ์กับกองหน้าแล้วแหละ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเพื่อนๆลองสังเกตดูแล้วกันใครมาอยู่อยู่ได้ไม่นานสำหรับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดกองหน้าเป็นอาถรรพ์สำหรับสโมสรนี้ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้ตัวตายตัวแทนดิออนคูเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยล่าสุดนะครับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมคว้าตัวโรเบิร์ตบาวเออร์นะครับแนวรับจากสโมสรเนฟซี พี เอฟ เค ทีมในลีกสูงสุดของอาเซอร์ไบจันร่วมทีมในฤดูกาลหน้านะครับดาวเตะชาวเยอรมันวัย สามสิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กนะครับแบ็กขวาแล้วก็ตัวกองกลางตัวรับนะครับเคยติดทีมชาติเยอรมันชุด ยู ยี่สิบ ปีแล้วก็ชุดคว้าเหรียญเงินฟุตบอลชายโอลิมปิกในปี สองพันสิบหก ส่วนผลงานนะครับกับทางเนฟซี พี เอฟ เค ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับลงเล่นไป สิบห้า นัดก่อนเตรียมย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดิออนคูเนี่ยอายุ ยี่สิบเก้า เนาะส่วนแบ็คขวาคนใหม่เนี่ยครับอย่างโรเบิร์ตบาวเออร์เนี่ยครับก็อายุ สามสิบ จริงๆมากน้อยกว่ากันไม่เท่าไหร่แค่ปีเดียวเองส่วนผลงานจะเป็นยังไงเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะเคยเล่นที่เยอรมันมาด้วยทัพปราสาทสายฟ้านะครับก็มอบสัญญาใหม่ให้กับหัวหอกดาวซันโวหลังช่วยทีมคว้าแชมป์ในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ถึง สี่ ถ้วยโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับประกาศต่อสัญญากับบิสโซลี่กองหน้าตัวเก่งของทีมให้อยู่ต่อถึงปี สองพันยี่สิบแปด อย่างเป็นทางการโดยหัวหอกชาวบราซิลเข้ามายกระดับเกมรุกของทัพสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเรื่องของการจบสกอร์อย่างชัดเจนซึ่งเจ้าตัวนะครับเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์สี่แชมป์ประวัติศาสตร์แก่สโมสรประกอบไปด้วยรีโวไทยลีกช้าง เอฟ เอ คัพรีโวลีกคัพและก็ช้อปปี้คัพสำหรับผลงานในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับทางบิสโซลี่นะครับเจ้าตัวลงไป แปดสิบ นัดยิงไป หกสิบเอ็ด ประตูและก็เป็นดาวซันโวของรีโวไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ด้วยนิวเอเทลิตนะครับก็ตั้งเป้าเก็บคลีนชีทให้มากกว่าเดิมในซีซั่น สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ในด่านตัวเก่งของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็หวังที่จะเก็บคลีนชีทให้มากขึ้นกว่าเดิมในซีซั่นใหม่นิวเอเทลิตผู้รักษาประตูของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเผยหลังพาทีมคว้าแชมป์ถึง สี่ แชมป์เป็นประวัติศาสตร์ในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวได้เผยกับสื่อประเทศฟิลิปปินส์ว่าเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราที่สโมสรทำได้ถึง สี่ แชมป์ดังนั้นสำหรับผมการที่ได้อยู่ที่นี่ในฤดูกาลแรกการที่ได้ครบถึง สี่ แชมป์ถือว่าเป็นความใฝ่ฝันที่เป็นจริงเลยทีเดียวเป็นปีที่ยาวนานมีเรื่องเกิดขึ้นมากมายทั้งนอกและก็ทั้งในสนามสำหรับผมผมมีความสุขที่สามารถปิดฤดูกาลนี้ด้วยการคว้าแชมป์ได้ถึง สี่ ใบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมผมรักที่นี่มากผมรักในช่วงเวลาที่อยู่ที่นี่มีการทำงานหนักมากมายตลอดฤดูกาลผมกำลังจะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นฟิตขึ้นแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นผมทำงานร่วมกับโค้ชผู้รักษาประตูที่เก่งมากที่บุรีรัมย์ผมคิดว่าเขาสามารถช่วยให้ผมเล่นได้ดียิ่งขึ้นอย่างน้อย ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าฤดูกาลนี้สำหรับผลงานของนิวเอเทลิตนะครับในศึกรีโวไทยลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาลงไป สามสิบ นัดเก็บคลีนชีทได้ถึง สิบหก เกมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังถ้าในคลิปนี้แอปพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ